เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Titan Speaker Man โอ้โห ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้แสงแบบแสงแดด โอ้โหกำลังอบอุ่นเลยพวกเรา แล้วเอ้าตอนนี้ก็
ทำไมมันมืดไวจังอะเจ้าต่อตอปิโด
<laughs> ทำไมอยู่ๆมันก็มืด <laughs> เมื่อกี้ก็เราจะบอกว่า แสงแดดอบอุ่นนะครับ เต็มไปด้วยความแบบแจ่มใส แต่ว่าอยู่ๆกลายเป็นหมอกสยองซะแล้วบา
ฉันนึกว่า Silent Hill เนี่ยดูดิ
ย แต่ฉันนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งอะอะไรรู้ปะ
เรื่องอะไร
หมอกมฤตยูกินคนไงล่ะ
ไม่บอกมนุษย์ยูกินค่นนี่เรารีบขึ้นรถโรงเรียนมาเร็วเร็วฉันจะหนีแล้ว
ไม อุ้ย เฮ้ยแต่ว่ามีแสงอยู่อย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยมาเจ้าหมีถอยหลัง
เร็วขึ้นมาขึ้นมาได้ถอยหลังก่อน
ปึ๊บ
กลับลำก่อนกลับลำก่อน
อ่ะ เข้าซองก่อนเข้าซองก่อนกลับลำปึ๊บระวังโดนเครื่องบินเครื่องบินแพงมากเลยนะ
เข้าสองเข้าสองเข้าสอง ไม่หรอกไม่โดนหรอก จริงเหรอเท่าไหร่
ฮึบใช่เออฉันไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่รู้ว่าแพงอ่ะอ่านี่
จะไปแล้วนะ
เอาเลยดูซิว่า
บึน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 
จะโดน damage เท่าไหร่ ไปแล้ว วิวเป็นครั้งแรกนะครับที่รถโรงเรียนไม่โดนนะครับ
โอ้ อ่า
เอารถโรงเรียนแบบเป็นไฟบ้างดีกว่า
รถไฟรถโรงเรียนไฟรถไฟนี่เนี่ยฮะ
ใช่ใช่ใช่ไปไปด้วยนี่แบบสุดเท่ฟืบ
มาเลยนี่แน่ เอียดเบรกก่อน
เมื่อกี้รถโรงเรียนแบบไม่โดนใช่ไหมงั้นต้องเจอรถโรงเรียนแบบเออไฟนะง่า
รถซิ่งรถโรงเรียนซิ่ง
เอาเอาเครื่องบินไปละ
เอาเครื่องบินไปแล้วเครื่องบิน
ถอยให้มันตกเลยได้ไหมเมื่อกี้
ไปก่อนแล้วนะ
ปึ๊บ เออไปเลย
บึนบึนบึนครั้งนี้แหละโดนเต็มที่แน่นอน
เอาแล้วโดนไหม นี่โดนลำโพงเต็มที่ลำโพงหายไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ
สงสัยจะแรงไปหน่อย
รถแรงมากคันนี้สุดยอดจริงๆเอา
โอ้
มาลงที่เดิม <laughs> มาลงที่เดิมเลยเนี่ยแม่นมากเลยเจ้าหมีทำได้ไงเนี่ย อ่านี่นี่คือดาบ lightsaber มาเจอกันหน่อยเจ้า Speaker Man จะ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 ตัดลำโพงตัดเค้กกึดตัดเค้กนี่แน่ ไงล่ะดู นี่ครับ ดาบ lightsaber ก็แรงนะเนี่ยไม่เลย ลำโพงไหม้เลยนะครับเฟิร์ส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 สุดยอดเจ้าหมีดูสิ
ไหนดาบ lightsaber
นี่ เป็นไงโอ้โห ไหม้ตรงกลางเลยนะครับเจ้าหมีปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังลอยไป
<laughs> ลอยมาทำอะไรอ่ะ มัน
ทำอะไรล่ะนี่
มันมีอาวุธอื่นไหมมันมีอาวุธอื่นไหมเดี๋ยวดูดิเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะมือเหรอ
ลองเล่นบ้างดิ
อุ้ยมือบอล มือบอลปล่อยสายฟ้า ดู Lightning Ball ได้ด้วยระยะใกล้สิ
ไหนดูดิระยะใกล้เป็นไง
นี่แน่โอ้ หายไปเลยครึ่งหนึ่งเออ
อืม
นี่ Lightning Ball นะครับ เออ เป็นไง ดูไหนอันอื่นมีมะ เดี๋ยวขอลองดูซิ minigun ลองไปแล้ว Laser Blaster Laser Blaster หรอ ยิงระยะไกล อย่างนี้ปึ๊บ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นวงกลมนะครับ Laser Blaster ก็แรงอยู่นะเนี่ย แล้วถ้าเกิดเป็น อ๋อ เดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่าหล่นลงมา อ่ะ ยิงต่อฟึบเอายิงไกลๆไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเป็นอันอื่นล่ะ Moddy Weapon อุ้ยปึ๊บ นี่ คล้ายๆเสียงแบบปืนแก๊ปเลยทุกคนปึ๋งปึ๋งยิงขานะครับ นี่ แล้วก็ หุยมันปล่อยพลังออกมา ยิงใครอ่ะ ยิงเจ้าหวีแน่เลย ดู ปล่อยพลังออกมานะครับ อย่างรุนแรง อ๋อ นี่ดีกว่า เครื่องบินใช่ไหมเจ้าหมี
ใช่เครื่องบินขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เหมาะกับแกมากเลยชุดอพอลโลด้วย
ใช่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเร็ว
ว้าว เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันขึ้นได้ไหม ขึ้นมาเร็ว
ๆลองขับเลยลองขับเลยขับได้ไหมลองขับดู
เอาละไปแล้ววือโอ้ย เดี๋ยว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 เหมือนมันช้าๆนะเจ้าหมี
ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอลองหน่อยดิ
ไหนเจ้าหมีขึ้นสิฟึบได้ไหม
ปึ๊บ ปึ๊บเร็วมาขึ้นมา
เลเลงเหรอเลงเลงตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ
เล็ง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 ก่อนเดี๋ยวฉันขึ้นก่อนแล้วแกเล็งแล้วแกขึ้นทีหลังมาเนี่ยโอเคขึ้นมาเลย
อ๋อ อ่ะเห็นละเห็นละ เห็นละเห็นละ เฮ้ย ด้านหลังขึ้นได้
นั่นแหละเร็วบักจอยขึ้นได้ไหม
ด้านหลังขึ้นได้ได้
จอดยืนตรงนั้นอ่ะไม่ต้องขึ้นยืนตรงนั้นเลยยืนตรงนั้นเลยยืนยืนยืนตรงกลางลำนั่นแหละ
อ่า ไปเลยเจ้าหมี
เดี๋ยวไปละโอเค
วืบถอยหลังตั้งลำก่อนแล้วก็ไป
หนึ่งสองสาม
วิโว้เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
ไป <laughs> ทำไมเครื่องบินคว่ำอ่ะอุ้ยถอยกลับมาได้ถอยกลับมาได้
ถอยชนเลย นี่แน่ถอยชนเลยแหม่เป็นไงล่ะสเต็ปบิน
อุ้ยอันนี้หามากแล้วติด
นี่ไงทิ่มหลังเลยเป็นไงล่ะฮะนี่ไง
ชิงข้างหลังได้ด้วยเหรอเนี่ย
ได้ดิเป็นไงล่ะ damage ทะลุทะลวงเลยเป็นไงฮะ
โอ้โห ทะลุลวงไปข้างล่างเลยเนี่ย หายไปทั้งลำโพงเลยนะครับเนี่ยดูสิ
นี่ นี่ไงเป็นไง
สุดยอดมากเออ
ทำได้เปล่า ทำได้เปล่า
ฉันทำไม่ได้อ่ะ
ขนาดคนขับยังงงเลยว่าทำได้ไงอะรถคันไหนดีนะ
นี่นี่ ที่หมุนหมุนเนี่ยลูกตุ้มเนี่ยอยากลองมากเลย
มาเลยมามารถตุ้มตุ้มเลยลูกตุ้มตุ้มตุ้ม
Wrecking Ball รถ Wrecking Ball
ตุ้มเร็วขึ้นมาเร็วตุ้มเร็วตุ้มเร็วเร็วรถตุ้มเหม่งมาแล้วโอ้โห
นี่ โอ้โหหมุนได้
แค่สะกิดแค่สะกิดเดี๋ยวก่อน
ใช่หมุนได้นี่
โอ้ ยค่อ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 ยขับค่อยค่อยขับก่อน
นี่หมุนหมุนรถพังหมดเลย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไม่มีรถให้เล่น
ฟึบ มันมันหมุนเองอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขนาดเบรกยังหัวทิ่มคิดดูดิ
เออแล้วเราจะไปรอดไหมเนี่ยรถคันนี้
ไม่รู้เดี๋ยวก่อนต้องดูก่อน
อ่าเจอรถ Wrecking Ball หน่อย
นี่ มามามา เอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พร้อมแล้วรถ Wrecking Ball
ปุ๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บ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 
รถ Wrecking Ball หมุนโอ้โหเดี๋ยว
โอ้โห
รถ
ศูนย์ทวง
รถ รถไวกิ้งบอล นี่
โอ้โห
เจ้าหมี นี่แกใส่ชุดอวกาศก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ใช่อวกาศหมุนอย่างนี้เนี่ยเออ
ตอนแรกคิดว่ามันจะหมุนเนี่ยแล้วดูดิเวลาเล่นเครื่องเสร็จปุ๊บมันตีนกา
หรอรถบรรทุกดูซิว่าหนักขนาดนี้เราจะสามารถเร่ง speed ได้หรือเปล่าเออ
ลองดูซิมาขึ้นมาเลย
อ่ะขนไม้เลยใช่ไหม
อ่ะแล้วขนไม้เลยเนี่ย
เพิบอ่ะช้าๆนะเจ้าหมีระวังรถคว่ำ
อ๋อรถ
ไปแล้วไม้ไม้หล่นแล้ว
แค่เลี้ยวนิดเดียวก็รอจะคว่ำแล้วเนี่ยดูดิ
ใช่ใช่นี่เพื่อนๆมันต้องค่อยๆแบบใจเย็นๆเลยนะฟึบเดินหน้านิดนึงอ่าเห็นไหม
นี่ ไปแล้ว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 พุ่งเลย
พุ่งเลยเหรอ
ว้าว
อุ้ย มากสุดยอด
ทะลุทะลวงนี่
โอ้ทำได้ไงเนี่ย
นี่
นี่โอ้โหล่วงลงมา
ลวง ปุ้ม
<laughs> ดูไม้หายไปหมดเลยทุกคน
ไม้หายนี่เลื้อยเป็นงูเลยนี่เนี่ย
อ๋อเอาความไปนู่นละนั่นน่ะ
นี่ รถระเบิดไงรถระเบิดรถน้ำมันนี่สีแดงเนี่ยสีแดงเนี่ยสีนี้เลยเนี่ย
อ่าแรงฤทธิ์มา
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเร็ว
ขึ้นมาแล้วปื๊บ
เร็ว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 กำลังไปแล้วนี่นี่นี่
เจ้า Speaker
นี่เบรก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 
เจอรถระเบิดแน่นอนฮ่าฮ่า
เออรถระเบิดเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนี่
อุ้ยแต่ว่าตรงกลางอ่ะมันเป็นรูแล้วเนี่ย
ไปแล้ว ไปตรงกลางไปรู้แล้วอันนี้เดี๋ยวจะออกตรงว้า
ปึ๊บ อุ้ยโดนไป ตูมโดนระเบิดไปข้างๆสุดยอด
อื ม
โอ้โห โอ้อันนี้อะไรอันนี้แถม โอ้เจ้าหมีเอาคันนี้เลยเหรอ
เอาคันเดียวแหละเอาคันเดียวแหละขึ้นมาเลยมาเร็ว
โอ้ โหแล้วรถมันจะไม่ล้มเหรอเนี่ยอ่ะ
ไม่รู้ลองดูก่อนไม่ลองไม่รู้นี่ไปแล้วนะ
อ่ะ มาแล้วนะครับไปเลย
หนึ่งสองสามบุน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 ไปแลู
ฟ ด้
วนี่แน่
ี กี่คันเนี่ยสี่คันรวมเราขับก็เป็นห้าคันโดนรถรถไปแล้ว <laughs> นี่แก
ตาตุ่มอีกแล้ว
เจ้าหมีอยากลองคันไหน
นี่ไงสีเหลืองไง
โอ้โหคันเบลเลอร์เลยเหรอ
ใช่คันบัลเลอร์เลยสีเหลืองดู
โอ้โหเราต้องหลบคันอื่นด้วยนะ
ค่อยๆเลี้ยวก่อน
<laughs> นี่ครับ
นี่
นี่ต้องหลบพวกรถบรรทุกต่างๆนะครับนี่คือระเบิดเลยนะรถคันนี้ระเบิดเลยเนี่ย
อย่าให้โดนนะแล้วอุ้มเลยนะเนี่ยดูดิ
อ๋อเดี๋ยวมันมีรถ Netflix ด้วยเหรอ
ไหนรถ Netflix อยู่ไหน
เนี่ยรถ Netflix Netflix อยู่นี่
โอ้โห Netflix
มีรถทวิตเตอร์รถ TikTok รถ YouTube นี่
มาขึ้นมาเร็ว
นั่งตรงไหนได้บ้างข้างบนนั่งได้ไหม
ข้างในได้เข้ามาเข้ามานั่งข้างในเลยข้างบนเนี่ยขึ้นมานั่งเลย
อ่ะได้แล้วเรียบร้อยไปเลย
เร็ว เร็วบักจอยบักจอยอยู่ตรงนั้นแหละเอออยู่ตรงนั้นแหละนั่นแหละเออเป็นมนุษย์ซะ
ไปถอยหลัง ฟ
ถอยหลังก่อนืไปแล้วนะบุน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 
บ ฟื บเอ้าจอยหลุดไปแล้ว
จอยหลุดโอ้โห
วุ้นป้าบดี โอ้โหเอาแล้วเราลอยกลางอากาศชิงกลับ
นี่ไง
ปื้อ ไม่โดดนะครับอีกนิดเดียว โอ้โหโอ้โหแล้วจะดิฟไปไหนยังลอยได้ขึ้นมาชั้นสองเฉยเลย
โอ้โห
<laughs> อะไรจะแรงปานนั้นอันนี้ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับ นี่ดีกว่ามี TikTok กับ YouTube เอารถ YouTube นี่แหละอ่า
เอารถ YouTube นี่แหละนี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมารถ YouTube นี่
มา ดูปึ๊บ
ดูดิว่าจะ YouTube หรือ YouTube
ใช่ฟึบมาแล้วตอนนี้เราจะเอา
นี่ไง
YouTube นะครับกำจัดเจ้า Speaker Man
ไปคำจัดเต้า Speaker Man นี่มาเลยไปแล้วขึ้น
เออ เตรียมตัวไปแล้ว YouTube จัดการ
บุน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 
Speaker Man กอบกู้โลกปูม
เต็มหน้าเลย
ปิดฉากได้สวยงามสุดๆ